สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะพาใจสงบ วันนี้เรามาอยู่กับธรรมะในหัวข้อที่ว่า หยุดอธิบายแล้วลงมือทำชีวิตจะเบาขึ้น
คุณเคยรู้สึกไหม ว่าเราพูดมาก อธิบายมาก แต่ชีวิตกลับไม่เคลื่อนไปข้างหน้า เรามัวแต่คิดมาก กลัวมาก จนไม่กล้าลงมือทำแต่จริงๆแล้ว ความสุข ความเบาในชีวิต ไม่ได้อยู่ที่ความคิดที่เยอะ แต่เกิดจากการลงมือทำลองทำจริงๆ แม้จะเริ่มจากเล็กๆ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมการหยุดอธิบายและลงมือทำมันถึงทำให้ชีวิตเบาและมีความหมายมากขึ้น ทุกครั้งที่เรามัวแต่คิดว่าควรทำอะไร ควรพูดอะไร หรือพยายามวิเคราะห์ทุกอย่างให้ละเอียด ชีวิตมักจะหนักขึ้นเองโดยไม่รู้ตัว เราจะเห็นว่าคนบางคนอธิบายเยอะมาก แต่ไม่เคยลงมือทำผลลัพธ์ในชีวิตจึงแทบไม่เปลี่ยน พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องการปฏิบัติไม่ใช่แค่ทฤษฎี การรู้จักเหตุและผลเป็นสิ่งสำคัญ แต่หากเราไม่เอาไปลงมือทำความรู้นั้นก็เหมือนข้าวสารที่วางไว้เฉยๆ ไม่สามารถเลี้ยงชีวิตได้ ลองคิดถึงตัวเอง เคยตั้งใจฝึกสติหรือทำสมาธิ แต่สุดท้ายก็เลิกกลางคัน เพราะมัวแต่คิดว่าทำยังไงให้ถูกต้อง คิดเยอะไปหมด แต่เมื่อลงมือทำแม้เพียงน้อย ทุกอย่างกลับชัดเจนขึ้น จิตใจสงบขึ้น ตัวอย่างชีวิตจริง เช่น คนทำงานคนหนึ่ง เขามักจะวิเคราะห์งานและปัญหายาวๆทุกวัน แต่ก็ไม่เคยเริ่มทำจริง วันหนึ่ง เขาตัดสินใจทำทีละขั้นตอน เริ่มทำเพียงเรื่องเล็กๆ ค่อยๆสะสมจนสำเร็จงานใหญ่ เขาพบว่าชีวิตเบาลง จิตใจไม่หนักเหมือนก่อน การลงมือทำก็เหมือนการเดินทาง เราไม่จำเป็นต้องเห็นปลายทางชัดเจน เพียงเริ่มก้าวเดิน ทุกย่างก้าวจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและโลกมากขึ้น เช่นเดียวกับการทำสมาธิ เราอาจไม่เข้าใจความสงบทั้งหมดทันที แต่เมื่อเรานั่งทำสติทุกวัน จิตใจค่อยๆเบา และชีวิตก็เริ่มเป็นระเบียบขึ้น อีกตัวอย่าง คนที่อยากลดความเครียด เขาพยายามคิดหาวิธีเยอะมาก อ่านหนังสือ ฟังสอน แต่มันไม่ได้ช่วย จนกระทั่งเขาตัดสินใจเริ่มออกกำลังกาย เพียงวันละ10 นาที ค่อยๆรู้สึกว่าจิตใจสงบขึ้น ความเครียดลดลง นี่คือพลังของการลงมือทำ ในธรรมะ การปฏิบัติจริงย่อมเหนือกว่าการพูดหรือคิด เช่นคำสอนเรื่องอริยสัจสี่เราเข้าใจทุกข์และทางพ้นทุกข์ แต่ถ้าไม่ลงมือทำตามทางของพระพุทธเจ้า ชีวิตก็ยังวนอยู่กับความทุกข์เดิม ดังนั้น หยุดอธิบายกับตัวเอง หยุดรอให้ทุกอย่างพร้อม เพียงเริ่มวันนี้ แม้เล็กน้อย ชีวิตก็เริ่มเบาขึ้น จิตใจก็สงบขึ้น สุดท้าย อย่ากลัวความผิดพลาด อย่ากลัวว่าผลลัพธ์จะไม่สมบูรณ์ ทุกการลงมือคือบทเรียน ทุกย่างก้าวคือความก้าวหน้า จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะชีวิตที่เบาและสงบไม่ได้เกิดจากการคิดมาก แต่เกิดจากการทำจริงและทำต่อเนื่อง ทุกการลงมือคือการเข้าใกล้ธรรมะของพระพุทธเจ้า ทุกความกล้าที่ก้าวไป คือการปลดปล่อยตัวเองจากความหนักของความคิด ลองเริ่มลงมือทำวันนี้ ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องสมบูรณ์ เพียงเริ่ม ชีวิตก็จะเบาขึ้น จิตใจจะสงบ และเราจะพบความสุขง่ายๆในทุกวัน
ชีวิตของเรามักเต็มไปด้วยความคิดมากมาย เรามักวิเคราะห์เหตุผลต่างๆ จนบางครั้งกลายเป็นความหนักใจ เรามัวแต่ถามตัวเองว่าอะไรถูก อะไรผิด อะไรเหมาะสม อะไรควรทำ จนลืมลงมือทำจริงๆ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เข้าใจความจริงของชีวิต ว่าการปฏิบัติเป็นสิ่งสำคัญ การรู้จักเหตุและผล แม้ดีแค่ไหน แต่หากไม่ลงมือทำก็ไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ การลงมือทำคือการแสดงออกของความเข้าใจ เมื่อเราเริ่มทำแม้เพียงเล็กน้อย จิตใจก็เริ่มสงบ ความหนักของความคิดค่อยๆคลายไป การลงมือทำเป็นการฝึกสติ เป็นการรู้ตัวเอง และเป็นการสร้างความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด คือคนที่อยากลดความเครียด เขามัวแต่หาวิธีคิดมากมาย อ่านหนังสือฟังสอนหลายเล่ม แต่ก็ยังเครียดเหมือนเดิม จนกระทั่งเขาตัดสินใจเริ่มออกกำลังกายเพียงวันละ 15 นาที เพียงเริ่มทำ เขาพบว่าจิตใจสงบขึ้น ร่างกายเบาขึ้น ความเครียดค่อยๆลดลง นี่คือพลังของการลงมือทำที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราเห็น ว่าไม่มีสิ่งใดเกิดประโยชน์ ถ้าไม่ปฏิบัติจริง ทุกการลงมือคือการเรียนรู้ ทุกความกล้าที่ก้าวไปคือการเข้าใกล้ความจริงของชีวิต การเริ่มทำไม่ได้หมายความว่าต้องสมบูรณ์หรือใหญ่โต แม้เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่นการทำสมาธิวันละ 5 นาที การทำความดีเล็กๆ การฝึกสติระหว่างวัน ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในใจเราได้ จิตใจค่อยๆเบา ความทุกข์ค่อยๆลดลง ความสุขง่ายๆ ก็เริ่มปรากฏ
การลงมือทำสอนให้เราเข้าใจว่า เวลาไม่รอใคร ความคิดมากไม่ได้ช่วยอะไร สิ่งสำคัญคือการลงมือทำในวันนี้ แม้เราจะยังไม่เห็นผลลัพธ์ทั้งหมด แต่ทุกก้าวที่ทำจะนำไปสู่ความเข้าใจและความสงบ เช่นเดียวกับการฝึกจิตในธรรมะ เราอาจไม่เห็นความสงบทั้งหมดทันที แต่เมื่อเรานั่งสมาธิฝึกสติทุกวัน จิตใจเริ่มเป็นระเบียบ ความคิดที่วุ่นวายค่อยๆลดลง และเราก็เริ่มเข้าใจความจริงของชีวิต อีกตัวอย่างคือคนทำงานที่เคยวิเคราะห์งานมากเกินไป แต่ไม่เคยเริ่มทำจริง วันหนึ่งเขาตัดสินใจทำทีละขั้นตอน เริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อน ค่อยๆสะสมจนสำเร็จงานใหญ่ เขาพบว่าชีวิตเบาลง จิตใจสงบขึ้น และงานสำเร็จได้ตามเป้าหมาย นี่คือพลังของการลงมือทำที่ไม่ใช่แค่ความคิดหรือการอธิบาย แต่คือการปฏิบัติจริง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารู้จักการปฏิบัติ ว่าการทำดี การฝึกสติ การฝึกจิต เป็นสิ่งที่จะนำไปสู่ความสุขที่แท้จริง การเริ่มลงมือทำวันนี้ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม ไม่ต้องกลัวความผิดพลาด เพราะทุกความผิดพลาดคือบทเรียน ทุกก้าวคือความก้าวหน้า ชีวิตจะเบาลงเมื่อเราเข้าใจว่า ความสุข ความสงบ ไม่ได้เกิดจากการคิดมาก แต่เกิดจากการลงมือทำ การปฏิบัติจริง และความกล้าที่จะเริ่ม ดังนั้นหยุดอธิบายตัวเอง หยุดรอให้พร้อม แค่เริ่มวันนี้ แม้เล็กน้อย ชีวิตก็จะเบาขึ้น จิตใจก็สงบขึ้น และเราจะพบความสุขง่ายๆ ที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ทุกการลงมือคือการเข้าใกล้ธรรมะ ทุกย่างก้าวคือการปลดปล่อยตัวเองจากความหนักของความคิด ลองเริ่มทำวันนี้ ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องสมบูรณ์ เพียงเริ่ม ชีวิตก็จะเบาขึ้น จิตใจจะสงบ และเราจะพบความสุขง่ายๆในทุกวัน นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน การลงมือทำสำคัญยิ่งกว่าการอธิบายหรือคิดมาก และทุกคนสามารถทำได้ เพียงเริ่มและทำต่อเนื่อง ชีวิตก็จะเปลี่ยน จิตใจก็จะเบา และทุกข์ก็จะคลายไป การลงมือทำคือหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ต้องพึ่งใคร ไม่ต้องรอใคร แต่เกิดจากตัวเราเอง จากความกล้าและการกระทำที่จริงใจ ทุกก้าวที่ลงมือทำคือการก้าวไปสู่ความสงบ ความสุข และชีวิตที่เบา อย่างแท้จริง
ทุกครั้งที่เรามัวแต่คิด มัวแต่วิเคราะห์ มัวแต่ถามตัวเองว่าควรทำอย่างไร ชีวิตมักหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัว การคิดเยอะไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป แต่กลับทำให้ใจเราปวดและเหนื่อย พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักการปฏิบัติจริง การลงมือทำคือหนทางแห่งความเข้าใจและความสงบ ความรู้แต่เพียงอย่างเดียวไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ การลงมือทำแม้เล็กน้อยเป็นการเริ่มต้นที่สำคัญ การเริ่มแม้เพียงก้าวเล็กๆ ก็เหมือนการเปิดประตูสู่ชีวิตที่เบาและมีความสุข การลงมือทำช่วยให้จิตใจสงบ ลดความฟุ้งซ่าน และช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น หลายครั้งที่เรามัวแต่รอให้ทุกอย่างพร้อม หรือรอให้ตัวเองเก่งพอทำให้เวลาหมดไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ลงมือทำแม้เราจะยังไม่พร้อมเต็มที่ ทุกการทำคือบทเรียน ทุกความผิดพลาดคือครู ตัวอย่างชีวิตจริง เช่น คนทำงานที่เคยคิดวิเคราะห์งานทุกวัน แต่ไม่เคยเริ่มทำ จนวันหนึ่งเขาตัดสินใจลงมือทำทีละขั้นตอน เริ่มจากเรื่องเล็กๆ และสะสมจนสำเร็จงานใหญ่ เขาพบว่าชีวิตเบาลง จิตใจสงบขึ้น และความสำเร็จเกิดขึ้นจริง การลงมือทำเช่นนี้เป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสอน การรู้ว่าทางพ้นทุกข์คืออะไรไม่ได้สำคัญเท่าการลงมือเดินบนทางนั้นจริงๆ การเริ่มต้นไม่ต้องสมบูรณ์หรือใหญ่โต การเริ่มเพียงเล็กน้อย เช่น ทำสมาธิวันละ5 นาที การฝึกสติระหว่างทำงาน หรือการทำความดีเล็กๆทุกวัน ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ จิตใจค่อยๆเบา ความทุกข์ค่อยๆลดลง ความสุขง่ายๆปรากฏขึ้น การลงมือทำสอนให้เราเข้าใจว่า เวลาไม่รอใคร ความคิดมากไม่ได้ช่วยอะไร สิ่งสำคัญคือการเริ่มทำวันนี้ แม้จะยังไม่เห็นผลลัพธ์ทั้งหมด แต่ทุกก้าวที่ทำจะนำไปสู่ความเข้าใจ ความสงบ และความสุข เช่นเดียวกับการฝึกจิต การนั่งสมาธิสอนให้เรารู้จักสติ การฝึกสติทำให้เรารู้ตัวเองมากขึ้น เข้าใจความคิด เข้าใจความรู้สึก และเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติด การลงมือทำช่วยให้เราไม่หลงอยู่กับความคิด ฟุ้งซ่าน หรือความกลัวที่ยังไม่เกิด อีกตัวอย่างคือคนที่อยากลดความเครียด เขามัวแต่หาวิธีคิดมากมาย อ่านหนังสือ ฟังสอนหลายเล่ม แต่ยังเครียดเหมือนเดิม จนกระทั่งเขาตัดสินใจเริ่มออกกำลังกายเพียงวันละ 15 นาที เขาพบว่าจิตใจสงบขึ้น ร่างกายเบาขึ้น ความเครียดค่อยๆลดลง นี่คือพลังของการลงมือทำที่พระพุทธเจ้าสอน การปฏิบัติจริงย่อมเหนือกว่าการพูดหรือคิด การลงมือทำคือการนำความเข้าใจไปใช้ การทำจริงทำให้ชีวิตเบาและเข้าใจตัวเองมากขึ้น การกล้าเริ่มแม้เล็กน้อยคือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริง ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม ไม่ต้องกลัวความผิดพลาด ทุกการกระทำคือบทเรียน ทุกก้าวคือความก้าวหน้า ชีวิตจะเบาขึ้นเมื่อเราเข้าใจว่า ความสุข ความสงบ ไม่ได้เกิดจากการคิดมาก แต่เกิดจากการลงมือทำ การปฏิบัติจริง และความกล้าที่จะเริ่ม
การลงมือทำคือการก้าวไปสู่ความสงบ ความสุข และชีวิตที่เบาอย่างแท้จริง ทุกย่างก้าวคือการปลดปล่อยตัวเองจากความหนักของความคิด ลองเริ่มวันนี้ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องสมบูรณ์ เพียงเริ่มชีวิตก็จะเบาขึ้น จิตใจก็สงบ และเราจะพบความสุขง่ายๆในทุกวัน นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน การลงมือทำสำคัญยิ่งกว่าการคิดหรือพูด ความเข้าใจเกิดจากการลงมือทำจริง ๆ และทุกคนสามารถทำได้ เพียงเริ่มและทำต่อเนื่อง ชีวิตจะเปลี่ยน จิตใจจะเบา และทุกข์ๆจะคลายไป การลงมือทำคือหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง ที่เกิดจากตัวเราเอง จากความกล้าและการกระทำที่จริงใจ ทุกย่างก้าวที่ลงมือทำคือการก้าวไปสู่ความสงบ ความสุข และชีวิตที่เบาอย่างแท้จริง
ชีวิตของเรามักเต็มไปด้วยความคิดมากมาย เรามักวิเคราะห์เหตุผลหลายชั้น จนบางครั้งใจหนักและเหนื่อย เรามัวแต่ถามตัวเองว่าอะไรควรทำ อะไรเหมาะสม จนลืมลงมือทำจริงๆ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักการปฏิบัติ การลงมือทำคือหนทางสู่ความเข้าใจและความสงบ ความรู้แต่เพียงอย่างเดียวไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ การลงมือทำแม้เล็กน้อย คือการเริ่มต้นที่สำคัญ การเริ่มแม้เพียงก้าวเล็กๆ ก็เหมือนการเปิดประตูสู่ชีวิตที่เบาและมีความสุข การลงมือทำช่วยให้จิตใจสงบ ลดความฟุ้งซ่าน และช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น หลายครั้งที่เรามัวแต่รอให้ทุกอย่างพร้อม หรือรอให้ตัวเองเก่งพอทำให้เวลาหมดไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ลงมือทำแม้เราจะยังไม่พร้อมเต็มที่ ทุกการทำคือบทเรียน ทุกความผิดพลาดคือครู ตัวอย่างชีวิตจริง เช่นคนทำงานที่เคยคิดวิเคราะห์งานทุกวัน แต่ไม่เคยเริ่มทำ จนวันหนึ่ง เขาตัดสินใจลงมือทำทีละขั้นตอน เริ่มจากเรื่องเล็กๆ และสะสมจนสำเร็จงานใหญ่ เขาพบว่าชีวิตเบาลง จิตใจสงบขึ้น และความสำเร็จเกิดขึ้นจริง การลงมือทำเช่นนี้คือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสอน การรู้ว่าทางพ้นทุกข์คืออะไร ไม่ได้สำคัญเท่าการลงมือเดินบนทางนั้นจริง ๆ การเริ่มต้นไม่ต้องสมบูรณ์หรือใหญ่โต การเริ่มเพียงเล็กน้อย เช่นทำสมาธิวันละ 5 นาที การฝึกสติระหว่างทำงาน หรือการทำความดีเล็กๆทุกวัน ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ จิตใจค่อยๆเบา ความทุกข์ค่อยๆลดลง ความสุขง่ายๆปรากฏขึ้น
การลงมือทำสอนให้เราเข้าใจว่า เวลาไม่รอใคร ความคิดมากไม่ได้ช่วยอะไร สิ่งสำคัญคือการเริ่มทำวันนี้ แม้จะยังไม่เห็นผลลัพธ์ทั้งหมด แต่ทุกก้าวที่ทำจะนำไปสู่ความเข้าใจ ความสงบ และความสุข เช่นเดียวกับการฝึกจิต การนั่งสมาธิสอนให้เรารู้จักสติ การฝึกสติทำให้เรารู้ตัวเองมากขึ้น เข้าใจความคิด เข้าใจความรู้สึก และเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติด การลงมือทำช่วยให้เราไม่หลงอยู่กับความคิด ฟุ้งซ่าน หรือความกลัวที่ยังไม่เกิด อีกตัวอย่างคือคนที่อยากลดความเครียด เขามัวแต่หาวิธีคิดมากมาย อ่านหนังสือ ฟังสอนหลายเล่ม แต่ยังเครียดเหมือนเดิม จนกระทั่งเขาตัดสินใจเริ่มออกกำลังกายเพียงวันละ 15 นาที เขาพบว่าจิตใจสงบขึ้น ร่างกายเบาขึ้น ความเครียดค่อยๆลดลง นี่คือพลังของการลงมือทำที่พระพุทธเจ้าสอน การปฏิบัติจริงย่อมเหนือกว่าการพูดหรือคิด การลงมือทำคือการนำความเข้าใจไปใช้ การทำจริงทำให้ชีวิตเบาและเข้าใจตัวเอง การกล้าเริ่มแม้เล็กน้อยคือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริง ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม ไม่ต้องกลัวความผิดพลาด ทุกการกระทำคือบทเรียน ทุกก้าวคือความก้าวหน้า ชีวิตจะเบาขึ้นเมื่อเราเข้าใจว่า ความสุข ความสงบ ไม่ได้เกิดจากการคิดมาก แต่เกิดจากการลงมือทำ การปฏิบัติจริง และความกล้าที่จะเริ่ม การลงมือทำคือการก้าวไปสู่ความสงบ ความสุข และชีวิตที่เบาอย่างแท้จริง ทุกย่างก้าวคือการปลดปล่อยตัวเองจากความหนักของความคิด ลองเริ่มวันนี้ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องสมบูรณ์ เพียงเริ่ม ชีวิตก็จะเบาขึ้น จิตใจก็สงบ และเราจะพบความสุขง่ายๆในทุกวัน นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน การลงมือทำสำคัญยิ่งกว่าการคิดหรือพูด ความเข้าใจเกิดจากการลงมือทำจริงๆ และทุกคนสามารถทำได้ เพียงเริ่มและทำต่อเนื่อง ชีวิตจะเปลี่ยน จิตใจจะเบา และทุกข์จะคลายไป การลงมือทำคือหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง ที่เกิดจากตัวเราเอง จากความกล้าและการกระทำที่จริงใจ ทุกย่างก้าวที่ลงมือทำคือการก้าวไปสู่ความสงบ ความสุข และชีวิตที่เบาอย่างแท้จริง การลงมือทำสอนให้เราเข้าใจว่า ไม่มีใครสามารถทำแทนเราได้ ความสุขต้องสร้างด้วยมือของเราเอง ความสงบเกิดจากการกระทำจริง และทุกการกระทำเล็กๆ ก่อเกิดความเปลี่ยนแปลงใหญ่ในใจเรา ทุกครั้งที่เรากล้าเริ่มลงมือทำแม้เล็กน้อย จิตใจจะเบา ความทุกข์จะลดลง และชีวิตจะเริ่มมีความหมายอย่างแท้จริง
ชีวิตของคนเรามักเต็มไปด้วยความคิดมากมาย เรามักตั้งคำถามกับตัวเองอยู่เสมอว่า อะไรคือสิ่งถูกต้อง อะไรคือสิ่งเหมาะสม เราวิเคราะห์ทุกเรื่องราวรอบตัว จนบางครั้งหัวใจหนักและเหนื่อย เรามัวแต่รอให้ทุกอย่างพร้อม หรือรอให้ตัวเองมีความรู้ครบถ้วนก่อนลงมือทำ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเข้าใจว่า ความรู้เพียงอย่างเดียวไม่สามารถนำไปสู่ความสุขหรือความสงบได้ สิ่งสำคัญคือการลงมือทำ การปฏิบัติจริง คือหนทางสู่ความเข้าใจและชีวิตที่เบา การเริ่มลงมือทำแม้เพียงเล็กน้อย ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ การเริ่มทำไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องสมบูรณ์ แต่ทุกก้าวที่ลงมือทำจะนำไปสู่ความเข้าใจในตัวเองและโลก การลงมือทำช่วยให้จิตใจสงบ ลดความฟุ้งซ่าน และสร้างความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต ตัวอย่างชีวิตจริง เช่น คนทำงานที่เคยคิดวิเคราะห์งานทุกวัน แต่ไม่เคยเริ่มทำจริง วันหนึ่งเขาตัดสินใจทำทีละขั้นตอน เริ่มจากเรื่องเล็กๆ ก่อนค่อยสะสมจนสำเร็จงานใหญ่ เขาพบว่าชีวิตเบาลง จิตใจสงบขึ้น และผลลัพธ์เกิดขึ้นจริง นี่คือพลังของการลงมือทำที่พระพุทธเจ้าทรงสอน การรู้ว่าทางพ้นทุกข์คืออะไร ไม่ได้สำคัญเท่ากับการลงมือเดินบนทางนั้นจริง ๆ การฝึกสติ การทำสมาธิ หรือการทำความดีเล็กๆ ทุกวัน คือการฝึกใจและการปฏิบัติที่ทำให้ชีวิตเบาและเข้าใจตัวเอง ความสุขไม่เกิดจากการคิดมาก หรือการวิเคราะห์อย่างต่อเนื่อง แต่เกิดจากการลงมือทำ การปฏิบัติจริง และการเริ่มต้นอย่างกล้า ทุกการกระทำคือบทเรียน ทุกความผิดพลาดคือครู ทุกย่างก้าวคือความก้าวหน้า การลงมือทำช่วยให้เราไม่หลงอยู่กับความคิดฟุ้งซ่าน หรือความกลัวที่ยังไม่เกิด การทำจริงทำให้เราเข้าใจว่า เวลาไม่รอใคร และความสุขอยู่ที่การกระทำของเราเอง อีกตัวอย่างคือคนที่อยากลดความเครียด เขามัวแต่หาวิธีคิดมากมาย อ่านหนังสือ ฟังสอนหลายเล่ม แต่ยังเครียดเหมือนเดิม จนกระทั่งเขาตัดสินใจเริ่มออกกำลังกายเพียงวันละ 15 นาที เขาพบว่าจิตใจสงบขึ้น ร่างกายเบาขึ้น ความเครียดค่อยๆ ลดลง นี่คือพลังของการลงมือทำ การปฏิบัติจริงย่อมเหนือกว่าการพูดหรือคิด การลงมือทำคือการนำความเข้าใจไปใช้ การทำจริงทำให้ชีวิตเบาและเข้าใจตัวเอง การกล้าเริ่มแม้เล็กน้อยคือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริง ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม ไม่ต้องกลัวความผิดพลาด ทุกการกระทำคือบทเรียน ทุกก้าวคือความก้าวหน้า ชีวิตจะเบาขึ้นเมื่อเราเข้าใจว่า ความสุข ความสงบ ไม่ได้เกิดจากการคิดมาก แต่เกิดจากการลงมือทำ การปฏิบัติจริง และความกล้าที่จะเริ่ม
การลงมือทำคือการก้าวไปสู่ความสงบ ความสุข และชีวิตที่เบาอย่างแท้จริง ทุกย่างก้าวคือการปลดปล่อยตัวเองจากความหนักของความคิด ลองเริ่มวันนี้ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องสมบูรณ์ เพียงเริ่มชีวิตก็จะเบาขึ้น จิตใจก็สงบ และเราจะพบความสุขง่ายๆในทุกวัน การลงมือทำสำคัญยิ่งกว่าการคิดหรือพูด ความเข้าใจเกิดจากการลงมือทำจริง ๆ และทุกคนสามารถทำได้ เพียงเริ่มและทำต่อเนื่อง ชีวิตจะเปลี่ยน จิตใจจะเบา และทุกข์จะคลายไป การลงมือทำคือหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง ที่เกิดจากตัวเราเอง จากความกล้าและการกระทำที่จริงใจ ทุกก้าวที่ลงมือทำคือการก้าวไปสู่ความสงบ ความสุข และชีวิตที่เบาอย่างแท้จริง การลงมือทำสอนให้เราเข้าใจว่า ไม่มีใครสามารถทำแทนเราได้ ความสุขต้องสร้างด้วยมือของเราเอง ความสงบเกิดจากการกระทำจริง และทุกการกระทำเล็กๆก่อเกิดความเปลี่ยนแปลงใหญ่ในใจเรา ทุกครั้งที่เรากล้าเริ่มลงมือทำแม้เล็กน้อย จิตใจจะเบา ความทุกข์จะลดลง และชีวิตจะเริ่มมีความหมายอย่างแท้จริง การลงมือทำคือการฝึกใจ การเรียนรู้ตัวเอง การเข้าใจความจริงของชีวิต และการปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ การเริ่มต้นวันนี้แม้เพียงเล็กน้อย คือก้าวสำคัญสู่ชีวิตที่เบาและสงบ ทุกการลงมือทำคือการเดินไปบนหนทางของธรรมะ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราลงมือทำไม่ใช่เพียงแค่คิดหรือพูด และทุกก้าวของการกระทำคือการเรียนรู้ตัวเองอย่างแท้จริง การลงมือทำทุกครั้งแม้เล็กน้อยคือความกล้า การเริ่มต้นคือการปลดปล่อยตัวเองจากความหนักของความคิด และชีวิตจะเริ่มเบาขึ้น จิตใจจะสงบขึ้น และความสุขจะเกิดขึ้นอย่างแท้จริง
ทุกวันนี้ชีวิตของเรามักเต็มไปด้วยความคิดมากมาย เรามักมองหาคำตอบจากภายนอก แต่ลืมมองภายในตัวเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราหันมาดูจิตใจของตัวเอง เข้าใจตัวเอง และเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายใน การเปลี่ยนตัวเองไม่ได้เริ่มจากคำพูด คำสอน หรือการบังคับตัวเอง แต่เริ่มจากการเข้าใจความจริงของใจเราเอง เข้าใจว่าทุกความคิด ทุกความรู้สึก ทุกการกระทำเกิดขึ้นแล้วดับไปตามกฎของธรรมชาติ เมื่อเราเข้าใจและเห็นความจริงนี้ จิตใจจะค่อยๆเบา ความทุกข์ค่อยๆลดลง และเราจะสามารถก้าวออกจากความหนักของความคิดที่ไม่จำเป็น การเปลี่ยนตัวเองไม่ใช่เรื่องยาก หากเราเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น การฝึกสติระหว่างทำงาน การสังเกตความคิดของตัวเองโดยไม่ตัดสิน การหายใจช้าๆ และตั้งใจอยู่กับปัจจุบัน ทุกการฝึกเล็กๆ เหล่านี้คือการสะสมความสงบภายใน เมื่อทำต่อเนื่อง ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยน ความโกรธ ความกังวล ความกลัวจะลดลง และเราจะเริ่มเห็นความสุขง่ายๆในทุกวัน
การเปลี่ยนตัวเองคือการรับผิดชอบต่อชีวิตของเราเอง ไม่ต้องรอใครมาช่วย ไม่ต้องพึ่งปัจจัยภายนอก ความสุขและความสงบเกิดจากความเข้าใจและการปฏิบัติของตัวเราเอง ทุกครั้งที่เราสังเกตใจตัวเอง และลงมือฝึกฝนตัวเองแม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือก้าวสำคัญในการเปลี่ยนแปลงชีวิต พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารู้จักอริยสัจสี่ เข้าใจทุกข์ เข้าใจเหตุแห่งทุกข์ เห็นทางพ้นทุกข์ และลงมือปฏิบัติตาม หากเราเข้าใจและนำไปใช้จริง เราจะพบว่าการเปลี่ยนตัวเองเป็นไปได้อย่างแท้จริง เราไม่ต้องรอให้พร้อมที่สุด ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ สิ่งสำคัญคือการเริ่มทำวันนี้ แม้เพียงเล็กน้อย ทุกก้าวเล็กๆ คือการเดินไปสู่ชีวิตที่เบาและสงบ ความเข้าใจเกิดจากการฝึกปฏิบัติ ไม่ใช่เพียงการฟังหรือคิด การเปลี่ยนตัวเองคือการเลือกที่จะไม่ยึดติดกับอดีต การไม่ฟุ้งซ่านกับอนาคต และการอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ การเริ่มต้นวันนี้คือการให้รางวัลกับตัวเองและชีวิต เพราะเรากำลังสร้างความสงบและความสุขจากภายใน ทุกครั้งที่เราสังเกตใจตัวเอง เราจะเห็นว่าความทุกข์เกิดขึ้นแล้วดับไป และทุกความสุขก็เกิดขึ้นแล้วดับไปเช่นกัน การเปลี่ยนตัวเองคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งเหล่านี้อย่างสงบ การฝึกใจให้มีสติทำให้เรามีความเข้าใจ และสามารถเลือกที่จะไม่ยึดติดกับความทุกข์ เมื่อทำได้เช่นนี้ ชีวิตจะเบา จิตใจสงบ และเราจะเข้าใจความสุขที่แท้จริง ก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามาฟัง การที่คุณตั้งใจฟังและเปิดใจรับฟังธรรมะวันนี้ ถือเป็นการให้โอกาสตัวเองในการเปลี่ยนแปลง ทุกคำสอน ทุกความเข้าใจที่คุณนำไปใช้จริง จะค่อยๆสะสมเป็นพลังแห่งความสงบและความสุขในชีวิต ขอให้ทุกท่านเริ่มลงมือทำวันนี้ ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องสมบูรณ์ เพียงเริ่มและทำต่อเนื่อง ชีวิตจะเบาขึ้น จิตใจจะสงบ และความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เสียสละเวลามาฟังคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านนำธรรมะที่ได้ฟังวันนี้ ไปฝึกฝนและเปลี่ยนแปลงตัวเองทีละเล็กทีละน้อย ทุกก้าวเล็กๆ จะก่อเกิดชีวิตที่เบา จิตใจสงบ และความสุขง่ายๆในทุกวัน